เอ้ยนี่กินไม่ได้ไม่ใช่แอปเปิลนะครับแต่ว่าคุณอยากรู้ไหมครับว่าผมทำยังไงเวลาที่มันมีงานต้องทำแต่ว่ามันขี้เกียจซะเหลือเกินมันไม่อยากทำมันรู้สึกว่ามันไม่มีแรงจูงใจที่จะเริ่มทำเลย มันมี 2 ท่าครับที่ผมใช้บ่อย คือ 1ทำงานยากก่อนงานง่ายนะครับหรือแบบกินกบตัวนั้นซะที่เคยอ่านนะไบรอันเทรซี่ครับกับ 2 คือทำงานง่ายก่อนงานยากซึ่งส่วนตัวมันไม่มีวิธีไหนดีกว่ากันนะสำหรับผมคือบางวันผมก็ใช้วิธีหนึ่งบางวันก็ใช้วิธีหนึ่งมันไม่เกี่ยวว่าแบบว่าทำสิ่งที่ยากที่สุดเป็นอย่างแรกของวันแล้ววันนั้นมันจะง่ายพูดจริงมันก็เป็นคำคมที่ใครๆก็พูดกันได้แต่ว่าบางวันมันเหนื่อยจริงๆอ่ะบางวันมันขี้เกียจจริงๆเราก็อยากขอเริ่มจากอะไรง่ายๆเล็กๆน้อยๆก่อนนะแล้วก็ค่อยไปทำงานที่มันยากอย่างของผมเนี่ยถ้างานใหญ่ของผมในวันนั้นคือการอัดคลิปงานเล็กของผมในวันนั้นคือการเขียนบทความ บางวันผมก็จะใช้วิธีกูกัดฟันอัดคลิปก่อนเลย เพื่อให้วันนั้นรู้สึกว่าผม complete ไปแล้ว 50%สบายแล้ว หลังจากนั้นก็ค่อยๆแบบว่าโอเอล่องลอยไปทำบทความช้าๆค่อยเป็นค่อยไปแบบมีความสุขเพราะว่าชิลแล้ว แต่บางวันมันไม่มีแรงจริงๆ มันขี้เกียจจริงๆ ผมก็จะเริ่มโดยการบอกตัวเองว่าโอเคงั้นคลิปเดี๋ยวค่อยงั้นกูเขียนบทความก่อนทำอะไรง่ายๆก่อนให้เครื่องมันติดให้เครื่องมันค่อยๆสตาร์ทอย่างน้อยทำนิดนึงดีกว่าไม่ทำเลย แล้วก็ค่อยๆปล่อยค่อยๆลุยไปเพราะฉะนั้นอ่ะก็ลองดูนะผมมันมี2ท่าวันไหนขี้เกียจมากๆนะกัดฟันทำงานยากไปก่อนเลยวันนั้นมันจะได้ง่าย หรือว่าทำงานง่ายก่อนให้เครื่องมันติดแล้วก็ค่อยลุยงานยากต่อไป